วันนี้นะครับมางานวันเกิดแม่สาอีกรอบนะครับทุกคนนี่แล้วเราจะตัด คลิปหน่อยนะเพราะจะเอาไปลง รัศมีแม่สวยเหมือนเดิมทุกคน ขอคำอวยพรให้แม่สาด้วยนะครับทุกคน แล้วก็วาเลนไทน์ด้วยเนาะ ปีนี้ก็สวยขึ้นกว่าเดิม
วันนี้เรามาเที่ยวผับกัน
อุ้ย
ใส่
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. สุขสันต์วันเกิดให้กับพี่ดิวด้วยนะครับผมพี่ดิวมีความสุขมากๆในวันเกิดปีนี้ร่ำรวยเงินทองสมใจปรารถนาทุกอย่างเลยแล้วกันนะ
ครับผม ถือว่าเป็น big surprise เลยทีเดียวนะ
ใช่แล้ว
ดิวยังพูดเลยว่าแม่สาเขาจะมาย้อนวันเกิดแล้วแล้วจะหาอะไรยังไงแล้วก็มาเซอร์ไพรส์กลับ
เดี๋ยวให้พี่ดิวอธิษฐานก่อน
สรุปเค้กนี้เป็นเค้กของพี่ดิวนะ ครับเราด้วยพอ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่แบบว่า support ดิว
Happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิด
ทุกคนรอเอ๊ะทุกคนพี่ดิวถึงไหนแล้วคอยถามก็ตลอดพี่ดิวถึงไหนแล้วอย่างเงี้ยค่ะลูกจากหัวใจแม่นะคะแล้วก็จากทุกๆคนในไอเรียพัทนะลูกค่ะ
ทุกคนกินข้าวอิ่มกันหรือยังครับวันนี้ หลังปีใหม่หลังปีใหม่มีความสุขไหมครับ ปีนี้พี่ดิวก็สามสิบสามแล้วนะก็ตั้งใจว่าจะสู้ต่อไปนะครับแล้วก็ส่งพลังดีๆให้กับทีมงานแล้วก็โรงงานไอเรียวของเราด้วยนะครับขอบคุณ ทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะจับมือกันไปด้วยกันตลอดไปนะครับขอบคุณด้วยครับ
เสียง พี่ไทยครับพี่ไทยครับก่อนก่อนพี่ดิวจะพูดนะ เรามีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆฮะ เรามีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆให้พี่ดิวนะฮะ เป็นของขวัญเล็กน้อยจากทีมงานไอเรียลพลัสของเรานะฮะ
อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นวันนี้ วันนี้ดิวเข้าใจว่าแบบ
Happy birthday น้องดิว สุขสันต์วันเกิดน้องดิวนะครับ พี่ไทยขอให้น้องดิวมีความสุขมากๆ พบเจอแต่สิ่งที่ดีงามตลอดชีวิตปราศจากความทุกข์ทั้งปวงนะครับ ขอให้น้องดิวแวดล้อมด้วยกัลยาณมิตรที่ดีและจริงใจกับน้องดิวมากมายนะครับ ขอให้น้องดิวประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม น้องดิวจะคิดหวังจะทำกิจการงานอันใดก็ขอให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ทันตาเห็นทุกๆประการเลยนะครับ ขอให้น้องดิวสุขภาพแข็งแรงมีซิกแพคแบบนี้นะครับ ไปจนกระทั่งอายุเป็น ร้อยยี่สิบ ปีเลยนะครับ และที่สำคัญขอให้น้องดิวมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมั่งคั่ง มั่นคงและยั่งยืนครับ พวกเราชาวไอเดพลัสขอขอบคุณน้องดิวที่น้องดิวได้มอบความรักให้กันและกันเสมอมาครับ
วันนี้แม่ถือโอกาสสุขสันต์วันเกิดน้องดิวกับน้องอินพร้อมกันเลยนะคะลูก ขอให้ลูกมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความเจริญรุ่งเรือง คิดสิ่งใดให้สมพันธ์ปรารถนาทุกเรื่องราว เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ครอบครัวอบอุ่นสุขใจตลอดกาล แม่และทีมงานของไอเรียวพัทรักน้องดิว รักน้องอิน และทีมงานของหนูทุกๆคนนะคะ
สุขสันต์วันเกิดนะครับน้องดิวก็ให้มีความสุขตลอดไปรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
สุขสันต์วันเกิดนะครับน้องดิววันเกิดปีนี้พี่แท็บก็ขอให้น้องดิวสุขภาพร่างกายแข็งแรงสิ่งใดก็ขอให้สมใจปรารถนานะครับปีนี้ขอให้น้องดิวมียอดขายเป็นหลักพันล้านแสนล้านขอให้เจอแต่ลูกค้าที่น่ารักแบบนี้ไปตลอดนะครับสุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองน้องดิวและครอบครัวให้พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีแบบนี้ไปตลอดเลยนะครับ
สวัสดีค่ะน้องดิวและน้องอินนะคะ Happy Birthday ย้อนหลังนะคะ ช้าหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะ มีแต่ความจริงใจให้นะคะ พี่ต้นน้ำก็ขอมอบสิ่งดีๆ และมอบจากหัวใจดวงนี้ให้กับน้องดิวและครอบครัวของน้องดิวและน้องอินทุกคนเลยนะคะ พี่ต้นน้ำก็ขอให้หน้าที่การงานของน้องทั้งสองคนนี้ เจริญรุ่งเรืองงอกงามร่ำรวยเงินทองไหลมา รวยแบบมั่งคั่งและก็ยั่งยืนนะคะ มีอะไรเรียกใช้พี่ต้นน้ำได้ตลอดเลยนะคะ รักนะคะ จุ๊บจุ๊บ
รักนะ จุ๊บจุ๊บ
พวกเรารักน้องดิวสุดหัวใจครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับ
นะครับว่าดิวก็บ่นว่าแบบวันนี้ดิววิ่งงานสองงานแล้วดิวก็แบบว่าเฮ้ยแม่สาจัดงานวันเกิดย้อนหลัง แม่สาเขาก็มีความตื่นเต้นตลอดเนาะดิวก็ยังพูดในรถอย่างนี้แล้วดิวก็ไม่รู้ว่าจะมาจัดงานวันเกิดย้อนหลังให้ดิวอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณไอเรียวนะครับขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ที่นี่นะครับดิวรับรู้ถึง ความรักที่ตลอดนะครับ ขอบคุณ สิ่งดีๆในวันนี้ที่เกิดขึ้นนะครับไม่รู้จะพูดอะไรไม่ไม่อยากร้องไห้ถ้าร้องไห้เดี๋ยวพูดไปไม่เป็นขอบคุณแม่สาขอบคุณครอบครัวไอเลียวขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ขอบคุณ ของขวัญชิ้นนี้ด้วยนะครับ พี่รู้ไหม จ้า ครับก็ ดิวยังบ่นมา ในรถนะครับว่าดิวก็บ่นว่าแบบวันนี้ดิววิ่งงานสองงานแล้วดิวก็แบบว่าเฮ้ยแม่สาจัดงานวันเกิดย้อนหลัง แม่สาเขาก็มีความตื่นเต้นตลอดเนาะดิวก็ยังพูดในรถอย่างนี้แล้วดิวก็ไม่รู้ว่าจะมาจัดงานวันเกิดย้อนหลังให้ดิวอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณไอเลียวนะครับขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ที่นี่นะครับดิวรับรู้ถึง ความรักที่มอบให้มาโดยตลอดนะครับแล้วก็ ขอบคุณ สิ่งดีๆในวันนี้ที่เกิดขึ้นนะครับไม่รู้จะพูดอะไรไม่ไม่อยากร้องไห้ถ้าร้องไห้เดี๋ยวพูดไปไม่เป็นขอบคุณแม่สาขอบคุณครอบครัวไอเลียวขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ขอบคุณ ของขวัญชิ้นนี้ด้วยนะครับ เอาแม่ขอบคุณมากเลยแบบ พี่รู้ไหม จ๋า พูดไหมอายเหรอ กล้าพูดไหมโอเค ยังไม่ตั้งตัวเลยเนี่ยแล้วทุกคนรู้ไหมว่า วันนี้จัดเค้ก ไม่รู้ว่าเป็นเค้กของแม่สา จ๋าโอเค ไม่ได้ตั้งตัวเลยอ่ะ ครับ จ๋า ดีเจรันเพลงเลย ขอบคุณครับ เฮ้ยเขินว่ะ ร้องเพลงไม่เก่งเลยอ่ะ ขอสักหนึ่งบทเพลงให้กับ ทีมงานไอเรียวพัทนะครับแล้วก็ทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับ ถ้าเสียงไม่ดีอย่าไปอย่าไปลง TikTok นะเดี๋ยวเขาด่าเอา
แต่น้อยบ่คิดบ่ฝันมาสิงามป่านนี้แต่ไหนสื่อว่าชาชายพ่อใหญ่ขึ้นมาแล้วสื่อว่ามีมีแต่ตะกี้มักอุลตร้าแมนพ่อใหญ่ขึ้นมาเจ้ามักบาร์บี้เจ้างามงามอีหลีเจ้าพงงามงามอีหลีชาชัยก็ดีมีมีของอาย อพี่ยังคงรักรักเธอจึงเป็นสาวสอ ง พี่แอบหมายปอง ถึงน้องจะมีคำหน้าเป็นนาย ยุคเมืองไทยพรีเมียมมีความเท่าเทียมทางเพศหลากหลาย น้องจะเป็นหญิงหรือชายแต่สำหรับอายเจ้าคือไม่ดี เฮ้จะจะขอเสียงคนมักมวนได้แล้ว อยู่นี่มีคนอีสานปะครับขึ้นมาฝันว่าสิงามฝันนี่ตั้งแต่นั้นละสื่อว่าชาชายพ่อใหญ่ขึ้นมาละสื่อว่ามีนี่ แต่ตะกี้มักมุนตาแมนพ่อใหญ่ขึ้นมาเจ้ามักป่าบีจะคุยงามงามอีหลีจะคุยงามงามอีหลีชาชายคนดี ไม่มีของอายพี่ยังคงรัก รักเธอจึงเป็นสาวสอง พี่แอบหมายปอง ถึงน้องจะมีคำหน้าเป็นนาย มวนป่ะพี่น้อง
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ดิวหน่อยฮะ
เสียงบ่มักแต่ใจหลักครับผม
ใจเย็นๆไม่บอกว่าไม่แต่บอกว่าเดี๋ยวก่อน
วันพ่อพี่น้อง
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ดิวหน่อยฮะ